สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลุ่มพวกเราจะพากันมาทำอะไรคะ
เชื้อเพลิงอัดแท่ง
อัดแท่ง มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกาญจนาพรแทนไทยสงฆ์เลขที่ 11 ม.1/4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธิดารัตน์อ่อนมาก ชั้นม.1/4 เลขที่ 29 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงทัชนกภูเงินเลขที่ 28 ชั้นม.1/4 ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวรัญญาภาโพ ชั้นม.1/4 เลขที่ 36 ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายพนุรัตน์ทองทวิน ชั้นม.1/4 เลขที่ 13
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงรัชตาทองอุ่น ชั้นม.1/4 เลขที่ 35 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจุฑามาศเจนกลางชั้นม.1/4 เลขที่23ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอสุดาปาติสัตว์เลขที่ 25 ชั้นม.1/4 ค่ะ
อุปกรณ์การทำเชื้อเพลิงอัดแท่งของเราในวันนี้มี 1. เครื่องชั่ง
2 ครกและสาก
3. ถุงมือ
4 มีด
โอเคค่ะ
5
5. ไซลิงหรือกระบอกเข็มฉีดยา
6 ถาด
7. เขียง และสิ่งสำคัญในการทำเชื้อเพลิงอัดแท่งของเราในวันนี้ขาดไม่ได้ก็คือเปลือกกล้วยค่ะ
เปลือกกล้วยค่ะ เราไปทำเชื้อเพลิงอัดแท่งกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อย่างแรกนะคะ เปลือกกล้วย 300 กรัม
และเราต้องการถาดมารองเปลือกกล้วย ถาดมีขนาด 113.5 กรัม
รวมทั้งสิ้น 413.5 กรัมค่ะ
วิธีการทำนะครับ เราต้องเอาเปลือกกล้วย มา
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็
หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆและ
ตำให้ละเอียดค่ะ
และสุดท้าย เอามาใส่ใน
ใส่ใน
ไ
ใส่
ค่ะ
ซลิง
ลี
โอเคค่ะ
จับจ้อง
เราไปทำเชื้อเพลิงอัดแท่งกันค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นเปลือกกล้วยนะคะ หั่นให้ละเอียดนะคะ ก่อนที่จะเอาไปตำ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ซอยไปเลย ไปใส่ในครกค่ะ แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ
จากนั้นก็เอามาบรรจุใส่ไซริงนะคะ
เอา อัดเข้าไปให้แน่นๆเลยค่ะ ให้มันเป็นแท่งนะคะ พอเรา ทำแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ นำออกมาค่ะ แล้วก็เคาะออก ก็จะได้ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไปตากแห้ง พอตากแห้งเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่
พันแบบนี้นะคะ จากนั้นนำไปตากแห้ง1 สัปดาห์ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ
แบบนี้เลยค่ะ สามารถนำไปใช้ร่วมกับถ่าน ได้เลยนะคะ